ต่อไปเป็นเรื่องของการตัดภาพนะครับ หรือว่าเลือกเฉพาะส่วนที่เราต้องการ โดยใช้เครื่องมือที่มีชื่อว่า crop tool นะครับ การที่เรานำภาพมาใช้งานนั้นนะครับ อาจจะนำมาจากแหล่งต่างๆ มากมายเลย ซึ่งภายในภาพนั้นอาจจะมีส่วนที่ไม่ต้องการติดมาด้วยนะครับ ดังนั้นเราสามารถที่จะตีกรอบขึ้นมา เพื่อที่จะเลือกเฉพาะส่วนที่เราต้องการ ส่วนที่เหลือนั้นก็จะตัดทิ้งไปนะครับ โดยคำสั่ง crop tool จะอยู่ตรงนี้นะครับ คลิกนะครับ สัญลักษณ์ที่ได้ก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับกรรไกรนะครับ วิธีการนั้นก็เพียงแค่คลิกนะครับ แล้วก็ลากนะครับ ผ่านยังบริเวณที่เราต้องการนะครับ และก็ปล่อยเมาส์นะครับ จะสังเกตได้นะครับว่าพื้นที่ที่เราเลือกนั้นจะเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างมีความสว่างนะครับ แต่ว่าพื้นที่รอบๆที่ค่อนข้างมืดนั้น แสดงว่าเราไม่ได้นำเอาไปใช้งาน นอกจากนี้เราก็ยังสามารถจะปรับขนาดได้นะครับ ปรับตำแหน่งนะครับ เคลื่อนย้ายในส่วนของรายละเอียดต่างๆได้นะครับ หรือว่าถ้าเลื่อนเมาส์หรือว่าลูกศรของเรานะครับ ไปบริเวณมุมนะครับ ก็สามารถที่จะปรับนะครับ ลักษณะของการหมุนนะครับ selection ที่เราได้เลือกเพื่อที่จะตัดได้เหมือนกันนะครับ เมื่อได้พื้นที่ที่เราต้องการแล้วก็สามารถที่จะกดที่ปุ่ม enter ก็ได้นะครับนะครับ ก็จะได้เฉพาะพื้นที่ที่เราเลือกไว้นำมาใช้งานแล้วนะครับ เนื่องจากว่าภาพที่เรานำเอามาใช้งานนั้นอาจจะมีรายละเอียดที่ค่อนข้างเยอะนะครับ อย่างเช่น ภาพถ่ายที่เป็นรูปหมู่นะครับ เราอาจจะต้องการรายละเอียดเพียงแค่คนหรือว่าสองคนก็สามารถที่จะนำเอาวิธีนี้ไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ ก็ลองนำเอาไปใช้กันดูนะครับสำหรับเรื่องของการใช้เครื่องมือ Crop Tool ครับ